สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ วันนี้ Sportbar Story ขอพาคุณผู้ชมไปดูนักเตะที่สร้างชื่อกระหึ่มในบุนเดสลีกานะคะ อีกทั้งยังจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะคนแรกเลยค่ะ ที่ทำแฮตทริกได้นะคะ ในเกมแดคลาสเกอร์ เขาคนนั้นคือแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษนั่นเองค่ะ หลังจากที่ย้ายมาร่วมลีกเมืองเบียร์เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม แฮร์รี่เคนนะคะ ซึ่งเป็นอดีตกองหน้าทีมสเปอร์ ก็เดินหน้ายิงแหลกเลยละค่ะ ทำผลงานร้อนแรงจนฉุดไม่อยู่ เรียกว่ายิงรวมหมดนะคะ ไม่สนว่าเจอทีมไหน ล่าสุดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สี่ เมื่อคืนวันพุธที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เสือใต้เปิดบ้านเอาชนะกาลาตาซารายไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งแฮร์รี่เคนค่ะกองหน้าของทีมก็ยังยิงได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ยิงไปอีก สอง ประตู ในนาทีที่ แปดสิบ และ แปดสิบหก ช่วยให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสามารถคว้าตัวไปเล่นรอบ สิบหก ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ได้สำเร็จ โดยหากย้อนกลับไปก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็จัดการทำแฮตทริกไปแล้วถึง สาม ครั้งในเกมบุนเดสลีกาเยอรมนี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยแฮตทริกแรกเนี่ยเกิดขึ้นในนัดที่เสือใต้ เปิดสนามอาลีอันส์อารีนารับการมาเยือนของโบคุมนะคะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นัดนี้เนี่ยบาเยิร์นเอาชนะโบคุมไปขาดลอยเลยล่ะค่ะ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ และแฮร์รี่เคนก็ซัดไป สาม ลูกนะคะ นาทีที่ สิบสาม ห้าสิบสี่ และ แปดสิบแปด ส่วนแฮตทริกครั้งที่สองเกิดขึ้นในเกมที่เสือใต้เล่นในบ้านรับการมาเยือนของดาร์มสตัดวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลปรากฏว่าบาเยิร์นเอาชนะดาร์มสตัดไปขาดลอยค่ะ แปด ประตูต่อศูนย์ โดยแฮร์รี่เคนทำ สาม ประตูนะคะ นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด หกสิบเก้า และ แปดสิบแปด และแฮตทริกที่ สาม ค่ะ เป็นเกมนัดแดกลาสเกอร์เนี่ยแหละค่ะ ที่เสือใต้เนี่ยออกไปเยือนทางด้านของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาเยิร์นนะคะ เอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ และแฮร์รี่เคนก็จัดไปอีก สาม ประตูค่ะ นาทีที่ แปด เจ็ดสิบสาม และ เก้าสิบ บวกสอง นะคะ ส่งผลให้กองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำแฮตทริกในการลงสนามนัดแรกของศึกแดกลาสเกอร์ และแฮตทริกในเกมที่เอาชนะดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้อย่างทำลายสถิติเดิมค่ะ ของคลาส มาทิสคักที่ทำ สิบสาม ประตูจาก สิบ เกมกับชาลเก้ ศูนย์สี่ ในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้กองหน้าวัย สามสิบ ปีทำสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเยอรมนีที่ยิงได้ สิบห้า ประตูจากการลงเล่น สิบ นัดแรกให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะคะ แล้วก็ยังทำประตูมากกว่าแซดนาบรีดาวซันโวของทีมซีซั่นที่แล้วที่ทำไปเพียง สิบสี่ ประตู จนถึงตอนนี้ค่ะ เคนต้องการอีกเพียงประตูเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อทำผลงานทาบนิคลาสฟูครุก และคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู ที่เคยทำ สิบหก ประตูกับแวเดอร์เบรเมนและแอร์เบไลซิก จนคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมของศึกบุนเดสลีกาซีซั่นที่แล้ว อีกทั้งในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาก็มีเพียงนักเตะ เจ็ด คนเท่านั้นละค่ะ ที่ยิง สามสิบ ประตูขึ้นไปในซีซั่นเดียว ซึ่งเคนค่ะก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นนักเตะคนที่ แปด ในประวัติศาสตร์ที่ทำได้นะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ทำลายสถิติตลอดกาลของบุนเดสลีกาที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อดีตกองหน้าเสือใต้ทำไว้ได้ สี่สิบเอ็ด ประตูในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทุบสถิติ สี่สิบ ประตูของแกตมุลเลอร์ที่ยืนยงมานานกว่า สี่สิบเก้า ปีได้สำเร็จค่ะ ด้านโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์บาเยิร์น มิวนิกก็กล่าวยกย่องแฮร์รี่เคนนะคะว่าทุกเกมมันเหมือนเป็นสาเหตุทำให้เราดึงแฮร์รี่เคนมาร่วมทีม เพราะว่าเขาช่วยเปิดพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ทำให้เกมมันเปิดพื้นที่มากขึ้น แล้วก็เปิดสถานการณ์ต่างๆให้เราได้ เขาไม่เคยเสียความมั่นใจเลย เรารู้ดีว่ามันเป็นยังไงเมื่อกองหน้าเล่นได้ไหลลื่น มันเป็นเรื่องที่วิเศษมันแทบจะเหมือนว่าเขาการันตีการทำประตูได้แน่ๆในการลงเล่นแต่ละเกม เพราะเขาทำอย่างนั้นมาเกินหนึ่งทศวรรษเข้าไปแล้ว แต่ที่จริงนี่ถือเป็นฤดูกาลแรกที่เขาเปลี่ยนทีม เล่นในประเทศอื่น เล่นในวัฒนธรรมที่ต่างออกไป มันเป็นเรื่องดีมากๆที่เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และช่วยรับหน้าที่ต่างๆได้ เขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมมากๆ เรียกได้ว่าเป็นการออกสตาร์ทซีซั่นที่ดีที่สุดของเคนเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะในแง่ของการทำประตู เขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มีอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับระบบของทีมได้อย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้การเล่นไหลลื่น จนเป็นที่มาของการดาหน้ายิงประตูและสร้างสถิติต่างๆ จารึกชื่อเขาไว้ในลีกเมืองเบียร์นะคะและเมื่อนับรวมผลงานของเคนตั้งแต่เริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาตอบแทนทีมเสือใต้ด้วยการยิงในทุกรายการไปแล้ว สิบเก้า ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ จากการลงสนามไปเพียง สิบห้า นัดเท่านั้น แล้วก็เชื่อว่าเขาจะยังเดินเครื่องเต็มสูบ พังประตูทำลายสถิติต่างๆได้อีกอย่างแน่แท้นะคะ ทั้งนี้ค่ะ เมื่อแฮร์รี่เคนถูกถามถึงเกี่ยวกับสถิติการทำ สี่สิบเอ็ด ประตูของเลวานดอฟสกี้ในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เขาตอบนะคะว่าหนทางเนี่ยยังอีกยาวไกล โรเบิร์ตนั้นยอดเยี่ยมมากสำหรับสโมสร และเป็นกองหน้าดีที่สุดในโลก หลังจาก สองถึงสาม เกมแรกตนเคยพูดว่ามันต้องใช้เวลา สองถึงสาม เกมกว่าที่คนอื่นๆจะรู้จักตนตนไม่ใช่แค่หมายเลขเก้าธรรมดา แต่มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ตนชอบถอยลงลึก รู้สึกเหมือนว่าเราเริ่มดีขึ้นในแต่ละเกมและเข้าใจกันมากขึ้น ตั้งแต่เล่นมาตนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และอายุก็เพิ่งจะ สามสิบ ก็ยังรู้สึกนะคะว่ายังมีเวลาอีกมาก นอกจากนี้ก็จะคอยให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอแหละค่ะ และเมื่อมีคนเหล่านี้อยู่รอบตัวก็ทำให้รู้ว่าตนจะได้รับโอกาสอีกมากมาย ด้านแดเนียล สเตอร์ริดจ์อดีตกองหน้าดาวดังของลิเวอร์พูลและเชลซีก็เชื่อมั่นนะคะว่าแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงบาเยิร์นมิวนิกเป็นผู้เล่นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพโดยรวมเหนือกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องจักรสังหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สเตอร์ริดจ์ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเคน ฮาแลนด์และทางด้านของเลวันดอฟสกี้ถือว่าสูสีกันมากนะคะแต่สำหรับตนเนี่ยคิดว่าแฮร์รี่เคนครบเครื่องที่สุดแล้วนะคะเขาสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับฮาแลนด์ตนว่าเขามาพร้อมกับความน่าสะพรึงกลัวตนยังเคยถามเรื่องนี้กับนักเตะที่เคยเล่นด้วยก็คิดว่าพวกผู้เล่นกองหลังเนี่ยจะรู้สึกหวาดกลัวในความเร็วแล้วก็พละกำลังของฮาแลนด์แต่เมื่อต้องดวลกับแฮร์รี่พวกเขารู้อยู่แล้วว่าแฮร์รี่เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเขาครบเครื่องพวกเขารู้ว่าแฮร์รี่จะต้องทำประตูได้แน่ๆเขาจะเป็นที่เคารพยำเกรงมากกว่าความหวาดกลัวณตอนนี้ตนคิดว่าเคนเนี่ยเหนือกว่าฮาแลนด์หน่อยๆด้วยซ้ำเลยค่ะ ทั้งนี้แม้จะเดินหน้ายิงประตูไม่หยุดหย่อนนะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เคนยังต้องการในตอนนี้ไม่ใช่แค่การทำประตูเพิ่มแล้วค่ะแต่คือบ้านหลังใหม่ที่มิวนิกซึ่งตั้งแต่ย้ายมาก็ยังหาบ้านไม่ได้เลยนะคะจนต้องย้ายแล้วก็จ่ายเงินเพื่อพักโรงแรมหรูห้าดาวที่มีราคาค่าห้องสวีท หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อคืนหรือว่าประมาณ สี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทโดยนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ทะลุหลักหนึ่งล้านปอนด์ไปแล้วล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามครอบครัวของเคนเองก็ยังไม่ได้เดินทางมาที่เยอรมนีนะคะนั่นหมายความว่าแผนการหาที่พักก็ยังไม่มีความคืบหน้าตามรายงานของเดอะซันแล้วก็ยังมีรายงานด้วยว่ากองหน้าทีมชาติอังกฤษมีรายได้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่บาเยิร์นค่ะขณะเดียวกันเคนยังถูกพบเห็นรอบๆอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ในแคว้นบาวาเรียนะคะซึ่งมีคฤหาสน์สุดหรูที่มี แปด ห้องนอนสระว่ายน้ำในร่มรวมถึงสระว่ายน้ำกลางแจ้งและสปายังไม่หมดค่ะยังรวมไปถึงโฮมเธียเตอร์อีกด้วย